การประเมินผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2/2564 ของนายไพบูลย์ ศรีสะคู ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2/2564 1. นายพิสุทธิ์แสนเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ประธานกรรมการ 2. นายไพบูลย์ ศรีสะคู ประธานศูนย์เครือข่ายเมืองจำปาขัน ศูนย์ที่ 6 รองประธานกรรมการ 3. นายทรงฤทธิ์เมืองหนองว่า กตปน.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 กรรมการ 4. นางกรุณาสุนทรา ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 กรรมการ 5. นางสาวสุนันทายอดรัก ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 กรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลทุ่งศรีเมือง ภายใต้การบริหารงานของนายไพบูลย์ ศรีสะคู ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา โรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านหนองหูลิง ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่ 13 ไร่ 73 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รับผิดชอบจัดการศึกษาในเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านดังนี้ 1. บ้านหนองหูลิง หมู่ที่ 5 2. บ้านหนองตอ หมู่ที่ 6 และ 3. บ้านดอนก่อ หมู่ที่ 9 วิสัยทัศน์ โรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา เป็นองค์กรหลักในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรม ดนตรี กีฬา และพัฒนาความรู้สู่ชุมชน ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหาร 1 คน ครู 16 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ธุรการ 1 คน ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างปูน 4 1 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 3 คน แม่ครัว 1 คน รวม 25 คน ข้อมูลนักเรียน ระดับปฐมวัย จำนวน 27 คน ระดับประถมศึกษา จำนวน 73 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 33 คน รวม 133 คน การบริหารงานในสถานศึกษา 1. ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษา การประกันคุณภาพ และการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน มอบหมายงานในหน้าที่ให้บุคลากร ให้สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล ตามวิชาเอก และระดับชั้นที่สอน มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ โดยการเปรียบเทียบ จุดเด่น จุดด้อย จากผลการสอนในระดับชั้นต่างๆ ตามตัวชี้วัด นำมาใช้แก้ปัญหาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร การบริหารการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบ และนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบการประเมินผลการเรียนของผู้เรียน โดยดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนของนักเรียนแต่ละระดับตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดตามปฏิทิน มีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและพอเพียง จากการบริหารจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับที่น่าพอใจทุกระดับชั้น และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม เครือข่ายสุวรรณภูมิฟันดี 5 ภาคีฟันแข็งแรง ได้รับการประเมินเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดี อยู่ในระดับยอดเยี่ยมระดับประเทศ 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สินอย่างโปร่งใส มอบหน้าที่ให้บุคลากรในโรงเรียนรับผิดชอบอย่างชัดเจน โดยยึดระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด มีการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลอยู่เสมอ การบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวด้วยความเอาใจใส่ มีโครงการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ มีการระดมทุนโครงการผ้าป่าข้าวเปลือก เพื่ออาหารกลางวันจากชุมชน ได้ข้าวเปลือกจำนวน 3 ตัน เงินจำนวน 14,820 บาท โครงการอาหารกลางวัน โครงการอนามัยโรงเรียน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการทัศนศึกษา โครงการลูกเสือต้านยาเสพติด โรงเรียนสีขาว โครงการงดเหล้าเข้าพรรษา โรงเรียนได้รับมอบทุนการศึกษาจากคุณเอกรุ่งสุวรรณ เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท และทุนเสมอภาคจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. โดยโรงเรียนได้คัดกรองนักเรียนเพื่อขอรับทุนตามนโยบายของกองทุนทุกประการ โรงเรียนมอบเงินเยียวยาจากภาครัฐจำนวน 2,000 บาท ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในการบริหารจัดการป้องกันโรคโควิด-19 ทางโรงเรียนได้ปฏิบัติตามคำสั่งและแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศของจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับประกาศดังกล่าว จากการเรียนการสอนแบบออนไซต์เป็นแบบออนแฮนด์และหลายๆรูปแบบ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ได้ใช้สถานที่ของโรงเรียน ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์และรูปแบบอื่นๆ โดยให้นักเรียนอยู่ที่บ้าน โรงเรียนได้มอบเงินอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการโดยเคร่งครัด ในการนี้ทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมบริจาคเงินเพื่อซื้อสิ่งของไปช่วยผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 เป็นจำนวนเงิน 6,607 บาท เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา คือเด็กชายปัญญาชาสคู นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ได้ประสบเหตุจมน้ำเสียชีวิต เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 เด็กชายปัญญาชาสคู ได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน 3,000 บาท จากกองทุนสวัสดิการเพื่อสงเคราะห์ข้าราชการ ลูกจ้างและนักเรียน นำโดยนายพิสุทธิ์แสนเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 และคณะ ทางโรงเรียนได้ให้การช่วยเหลือโดยระดมทรัพยากรเป็นเงินบริจาคจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และจากศูนย์เครือข่ายเมืองจำปาขัน ศูนย์ที่ 6 และผู้มีจิตเมตตา มอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด กิ่งกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่ประสบเหตุเสียชีวิต เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2564 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร เข้ารับการอบรมตามโอกาสต่างๆ และส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาด้านความรู้ และพัฒนาด้านวิชาชีพอยู่เสมอ มีการพัฒนาทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่เสมอ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา อกตปน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 2. ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานศูนย์เครือข่ายเมืองจำปาขัน ศูนย์ที่ 6 3. ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศ ตามโครงการ Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 4. ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา 6. การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ อย่างเหมาะสมและเคร่งครัด โดยมีหลักการบริหารคือ ทฤษฎีความรักสร้างโลก คือการให้ความรักกับบุคคลอื่น ยึดหลักพรหมวิหารสี่ คือ 1. เมตตา คือความต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณา คือความต้องการให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตา คือความชื่นชมยินดีกับผู้อื่น 4. อุเบกขา คือความเป็นกลาง ความเที่ยงธรรม